ครับครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาหาปู่เมืองเลยนะครับปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ วันที่แล้วเพิ่นก็ให้ผมตัวนี้นะครับนี่ ผมก็บ่ได้สรุปเนาะ ขอกลับประทานภัยทุกท่านทุกคนนะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาแผ่นนี้ ก็ถือว่าเข้าแปดห้าแปดเนาะครับพี่น้อง อ่าแต่ว่างวดนี้ก็เลยมาถามเพิ่นแล้วมา กับนมัสการเพิ่นว่าจังไดเนาะอาจารย์เอ้ยกับนมัสการเด้อ ขอเบิ่งงวดต่อไปนะท้ออาจารย์เอ้ยเป็นได้ให้พี่น้อง
เจริญพ ร
เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะเพื่อเป็นแนวทาง นี่คืองวดวังหันงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าไปครับ
เขาเลขเด่นเขาทั้งหาทั้งสอง
เขาเรียกเด่นทั้งหาทั้งสองว่าสันเพิ่นว่า
ทั้งบนทั้งล่าง
ก็มาเบิ่งงวดนี้เนาะมันสิว่าจังใดก็ มาเบิ่งเพิ่นความฝันเลิบเลขสูตรเลขเก่งเลขวิ่งเพิ่น
เลขฝัน เลขสูตรบ่มีนะบ่ให้ดอกเลขสูตรมันหลายตัวเอาแต่เลขฝันกับเลขเด่นเท่านั้นละไป
อืมครับ ครับ
ฝันกับนั่นเยอะ ฝันอยู่ฝันว่า มีเขาเจ้าไม่ปลูกเฮียนที่ปลูกเฮียนใหม่เขาโซเลกัน
อืม
โซเลกันแล้วก็เขาจะถามกัน มาปลูกเฮียนใหม่นี่ จักมือจังสิแล้ว
อืมปลูกเฮียนใหม่เนาะ
อ่า เขาเจ้าก็เลยว่าอ้าว หกสิบเจ็ดมื้อจังสิแล้ว
อืมหกเจ็ดมื้อ
อ่าหกสิบเจ็ดมื้อจังสิแล้ว
หกสิบเจ็ดมื้อเนาะ
อ่า ฝันเห็นอันผู้หญิง สองคนนี่แหละ เป็นคนที่รู้จักกัน ผู้สาวแต่สมัยก่อนที่บวชพุ่นละ
อ๋อ ครับ
เก่า สาวเก่าว่าเลขมีตัวเก่า
แล้วว่า ผู้ชายเก่าผู้สาวเก่าเนาะ
อ่า เลยตีจังซี่อ่าเบิ่ง
คาดว่าสิเป็นตัวเก่า
ว่าจังไปจังซั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ
อื
นี่เลขฝันแล้วเลขสามตัวเลขฝันมาถึง
ม ทุ่มสามตัวนี่เป็นเลขฝันเนาะ
อ่า
ก็มี
เลขเด่นก็เลขหกห้าห้าหกมันก็เลยเอาหกกับเก้าตัวเดียวก็เลยเลยใส่หาเก้านำ
อืมอันนี้เด่น
ส่วนละไม่สามหาง อันสาม เก้าศูนย์ฝันเมื่อคืนมันมา ฝันว่าเลขเอากบใหญ่ ไปย่างไปวันทางกบใหญ่ตัวนี้มันยังไงบอกใหญ่เลยอุ้มเอาตาแดงจึ้งครึ่งอยู่
โอ้
เขาศูนย์ศูนย์แล้วเขาตัดหนทางผ่านง่ายเขานั่น น้ำไหลเสาะ ศูนย์ไหล เลยเป็นนั่นเป็นเจ้าที่เจ้าฐานอยู่นี่แหละผู้วัดผู้ว่านี่แหละ เลยโจมมันออกมาจากพง เพิ่นก็มาอยู่เอิก กบบ่ตัวเท่าไหร่ ไปโจมออกซ้ำ หมายว่าตั้มแล้วบางห้าหกกิโลกบตัวนี้
ตัวตัวใหญ่คักนั่นบ่
ง่ายครับไปโจมออกเนาะ
อื
ตาแดงจึ้งครึ่ง
ม
เพิ่นก็ว่าศูนย์หลายศูนย์หลาย เก้าศูนย์สามพันก็สิไป
เก้าศูนย์สาม
อืม
เก้าศูนย์สามแต่ว่า
มันเลยเขียนสามเก้าศูนย์
เขาเลยเขียนสามเก้าศูนย์เนาะ
อ่า บอกเก้าศูนย์สามละอันนี้ได้เขียน สามเก้าศูนย์เพราะไอ้ของมากตัวนี้
อื
<laughs> ก็ตัวก็ตัวเดียวกันอยู่เข้ากันอยู่
มครับ ส่วนวิ่งนี่
เลขวิ่งบ่พลาดทุกเที่ยวดอกเลยวิ่งมันเข้าสมวนละแต่
อาจารย์วิ่งตัวใดฮึ ได้ได้
นี่เลขเด่นสองกับสาม
เด่นสองกับสามโอ้เด่น
อืมร่องหกกับห้า
ลงหกกับห้า
ละ
แล้วก็มีห้าเก้า
ห้าเก้าอ่ะเลขกันนั่นเพื่อเลขหกเป็นเลขเก้าไม่เท่านี้ละ
ต้นสามตัวนี่เป็นแปดแปดสองห้านี่เป็นเลขฝันมาไหม
เลขฝัน
แปดสองห้าสอง
แปดหก
แปดหกแล้วก็ สาม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อ่าเป็นเลขฝันหมดอืมอันหกเจ็ดฝันคือขึ้นแรกต้องต้องงวดหกเจ็ดห้าสองอ่ะ
เนาะสามคู่ หกแปดกับห้าสองเตะ
อ่าตีของมันแปดแปดห้าสองไงก็เลยแปดสองหา
อืม
ละก็เป็นประมาณนี้ละ
ครับ
แปดสองห้าแปดสองหก อันสามสามเก้าศูนย์ฝันเมื่อคืนนี่ มันเลยอุ้มกบใหญ่
อืมเนาะ
ไปเริ่มมาเก้าศูนย์สามแต่ว่ามันมาเขียนมาเขียนสามเก้าศูนย์
มือจมเอาเล่นบ่
มือจมออกมาเพิ่นก็มีเอิกทีละจมเอาตัวพวกใหญ่
จมอุ้มเอาเล่นบ่ อื ม
ตัวห้าหกโลกบใหญ่
เนาะใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีล่ะ
อืม ตาแดงจึ้งครึ่งเนาะ
อืมมันจะเป็นเก้าห้าซะเก้าศูนย์ แต่ว่าเก้าศูนย์นี่ แปลเป็น
มีผงบ่ไงเนาะกบเลย
มันเป็นอยู่ในผงเป็นศูนย์เนาะ
อืม
อยู่ในหูเป็นศูนย์
เพิ่นจะเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกเก้าศูนย์สาม
อืมเก้าศูนย์สาม
เพิ่นบอกว่าเป็นโตเลยบ่ตอนนี้ บอกเป็นโตเลยเด้อบ่นั่นเด้อ
โอ้เก้าศูนย์สามนี่ติ
เออมันเก้าศูนย์สามมันศูนย์หลายเพิ่นว่าเขามาตัดหนทางผ่านเฮ็ดผงแล้ว ตาแดงจึ้งครึ่งเนาะ
แต่ว่าอาจารย์ก็เลยฝันก็เลยเขียนเป็นสามเก้าศูนย์
แม่นแต่พอตัวเพิ่นบอกเก้าศูนย์สาม
อ๋อครับเพิ่นบอกเก้าศูนย์สาม
อืม อันนี้บ่มักก็เลยของมักก็สามเก้าศูนย์ก็เลยตัวนี้
<laughs> ครับ บ่มาก็เลยเขียนเป็นตัวนี้เป็นตัวกลับเอาเนาะ
แม่น ตัวเพิ่นบอกสามศูนย์เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
ตัวเพิ่นบอกแล้ว แต่ หลวงพ่อก็เลยมาเขียนสามเก้าศูนย์เพราะว่าหลวงพ่อมักตัวนี้ <laughs> มันสิลงโตนะ
อืมครับครับ
ว่าหันกันในว่าโตดหมดแล้วซุ่มเขาเจ้าได้ฟัน
บ่
ขึ้นสุดท้ายเลยคนเอาเป็ดมาให้ ให้สองตัว
มันจะไทย
เออเมื่อ
ยังมาสอบมาอันบ่
เมื่อมาตีด แปดสองผู้ชายเอามาให้ก็ห้าแปดสองสองแปดห้า
อื มเนาะ
เพิ่นซื้อสองแปดห้าเพิ่นได้ตัวตัวคู่บาท
บ่
คู่บาทได้ตัวร้อยหนึ่งหมดแล้ว
ก็อยู่เนาะ
อืมโอ้โอ้ เพิ่นได้ตด
ได้ตด
ได้ตด
งวดที่แล้วทั้งได้ทั้งตดทั้งตุ่งเนาะ
อ่า
ทั้งตดทั้งแปดห้าห้าแปด
อืม
ครับสำหรับงวดนี้ก็ ส่วนเลขฝันนอกก็เป็น เลขเอิ่นสองตัวก็คือห้าเจ็ดโอ้หกเจ็ดเนาะ หกเจ็ดกับห้าสอง
หกเจ็ด อ่าสองตัว
สามตัวก็คือแปดสองห้าสอง
แปดหก
แปดหก แล้วก็สามเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าสามเออเก้าศูนย์สาม
อ่า
เก้าศูนย์สามแต่เขียนเป็นสามเก้าศูนย์นะครับเขียนตัวมัก
เก้าศูนย์อ่า ก็เลขเด่นนั่นล่ะเด่นสองกับสามบ่เลขว่ารู้สุดจังหวัดดอก
ครับเด่นสองกับสาม
ตอนนี้ขึ้นหลังมาปีนี้เพิ่นหลุดจักเที่ยเลขเด่น
มันต้องมาได้ตัวหนึ่งอยู่แล้วมันบ่ มาตัวได้ตัวหนึ่งอยู่เนาะ
เข้าสุงวดล่ะ
เด็กเด่นเด็กร่อง
อ่า หาลองเบิ่งจับเบิ่งอาจารย์เด่น เพิ่นเคยเข้าเคยก็จับใส่กันวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
อาจารย์นี่เด้เพิ่นเคยเข้าก็จับเออวิเคราะห์เบิ่ง มักก็อย่างนั้นบ่มักก็ผ่าน
ครับผม
เพราะว่าเงินทอง
ก็ลองเบิ่งเนาะเพื่อเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนแนวทางเนาะอาจารย์
ปัจจัยหายาก มันบ่เป็นแนวทาง อันนี้เป็นนิมิตฝันดอก
อืมพันนิมิตฝัน
มันบ่อยากนั่นดอก มาถามเพราะเป็นแนวทางญาติโยม
ครับ
กันที่บุญวาสนากันนะมาสร้างกำแพงสายการนำกัน
ครับ
ห้าบาทสิบบาท เพิ่นกำลังเฮ็ดสร้างกำแพงอยู่เดี๋ยวนี้
กำลังสั่งกำแพงเนาะ
อ่าสร้างกำแพงอยู่
พอได้สร้างได้เปลี่ยนกำแพงแล้วครับขอให้โชคให้มันทั่วหน้าต่อตากัน
อืม
พระอาจารย์มันก็วางสั้น ทั้งหมดที่เหลือมันก็ถูกถูกต้นถูกตรงนะครับสองตัวสามตัว งวดนี้ก็มาเพิ่นก็ได้มาเขียนให้แล้ว
ได้เหมือนทั้งบนทั้งล่างทั้ง ทั้งแปดสองทั้งห้าแปด
ทั้งแปดสองทั้งแปดห้าห้าแปดเนาะ
ทั้งโต๊ดหมดละ เขาว่ามันเขาทุกอันละพิจารณาเบิ่งให้ดี
ครับผม โอ้ผมก็สิได้ดอกว่าหันก็ได้เนาะแต่ว่าผมก็บ่ได้สำบ่ได้สรุปนะ
อืม อืม
ผมก็เลยไปเลยเลย เช้ามาก็บ่ได้สรุปค่ำมาก็ได้ก่อนหวยสิออก ก็ถือว่า พลาดไปอยู่ดอก อาจารย์เนาะอาจารย์เนาะอืมครับนมัสการพระอาจารย์ขอให้มี
อ่า
พี่น้องมีโชคมีลาภเด้อนี่นะครับอืม ปู่เมืองเลยหรือว่าพระธุดงค์เมืองเลยนะครับเพิ่นก็ให้มาจังซี่ล่ะครับส่วนตัวเลขความฝันหรือว่านิมิตได้ สามตัวสองตัว หรือว่าเลขเด่น เด่นคือวิ่งนะครับวิ่งสองกับสามเลขเด่นเลขรองกับหกกับห้า กับห้าเก้า ส่วนสองสามตัวก็เป็นแปด สองห้าสอง แปดหกแล้วก็สามเก้าศูนย์นะครับส่วนสองตัวก็คือหกเจ็ด แล้วก็ห้าสองครับพี่น้อง พี่น้องก็ไปไปพิจารณาเหมือนกันนะครับเด้ออย่าเป็นแนวทางนะครับ ปู่ธุดงค์เมืองเลยเพิ่นก็ให้มาแล้วครับเพราะว่าเพิ่นก็อยากสร้างอยากแปลงหัวกำแพงของเพิ่น ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ มาทำบุญทำทานนำเพิ่นนะครับหรือว่าแจ้งทำนองมากก็ได้หรือว่าโทรมากก็เบอร์พงผู้รวยก็ได้ ก็จะได้ประสานหรือว่าเป็น ต้นบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ กับกับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆเด็ดต่อไปนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อ เพื่อคลิปใหม่ๆเด็ดๆมากก็สิได้เบิ่งนำกัน ซอยกันเบิ่งซอยกัน สนับสนุนนะครับพงพารวยครับขอเบิ่งมาชมนะครับก็ถูกงวดไปวันที่แล้วเพิ่นก็ถูกหลายเจ้าหลายคนเพิ่นก็มาทำบุญทำทานนำมื้อนี้ก็ได้ว่านก็มามื้อนี้ก็มา จังตัวผมเองครับพงพารวยก็บ่ถูกนะครับ คือว่าบ่ได้ บอกซื้อบนเพิ่นก็บ่ซื้อให้บอกซื้อล่างก็จังค่อยซื้อ บ่มีบนบ่มีล่างบ่มีบนมีแต่ล่างว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็ บ่ได้จักบาทนะครับก็เสียใจไปอยู่ครับก็บ่เป็นหยังครับเอากันใหม่นะครับครับงวดหน้า เอางวดสิมานะครับเนาะพี่น้อง เพื่อนก็กราบขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง